นาย ทีนี้ มีความรู้สึกว่าแน่นอกหายใจไม่ได้ แน่นอกหายใจไม่ได้พอเจ้าหยีมารับลูกตอนเย็นก็บอกว่าหยีพายายไปโรงพยาบาลเถอะยายชักไม่ไหวแล้วไปฉุกเฉินเลยหยีก็พาไปส่งฉุกเฉิน หมอก็สั่งเอ็กซเรย์ด่วนเลย จะเห็นปอดของยายเนี่ยข้างหนึ่งและอีกข้างหนึ่งไม่มี ปอดหายไปข้างหนึ่งพอหมอเอาฟิล์มเอ็กซเรย์ให้ดูยายก็ตกใจอ้าวปอดหายไปได้ยังไงหมอบอกว่าน้ำเต็ม น่ายายนอนไม่ได้ยายจะนอนก็ต้องอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วหายใจ ทีนี้ก็ถูกเจาะน้ำออกจากปอดครั้งที่หนึ่งแล้วก็วันหลังก็มีอาการเป็นอีก 2-3 วันก็เป็นอีกเจาะถึง5 ครั้งเจาะน้ำออกจากปอดถึง5 ครั้ง ทรุดร่างกายทรุดมาก ถึงขนาดเขาเข็นยายไปไว้กับคนนอนรอตาย ยายมีผ้าอ้อมเลี้ยงหลานไป2 ผืนติดกระเป๋าไป นอนปิดตาแล้วก็ถ้าเปิดพอเปิดปุ๊บก็จะมองเห็นคล้ายๆกับแบบว่า มองเห็นคนค่อยๆร่วงไปทีละนิดละนิดเห็นกับตายายนอนอธิษฐานตลอดเลยนอนอธิษฐานว่าฉันไปไม่ได้ ฉันจะต้องเลี้ยงหลานฉันจะต้องอยู่ให้ได้ ฉันจะต้อง ขอพระเยซูขอไฟพระวิญญาณขอพยายามขอฉันจะต้องอยู่ให้ได้บอกกับตัวเองจับใจไว้ตัวเองไว้ตลอดต้องอยู่ให้ได้ จนหลังจากนั้นหมอ วินิจฉัยให้เราส่งเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ วินิจฉัยออกมาว่าอาการอย่างเนี้ยเป็นอาการของวัณโรค ก็เลยบอกคุณหมอว่าคุณหมอใช่เหรอ ที่บ้านแม่ก็เป็นมะเร็งพ่อก็มะเร็งอาก็มะเร็งป้าก็มะเร็งหลายหลายคนที่จากไปมีแต่มะเร็งหมอหาคำว่ามะเร็งเถอะหาให้เถอะ ไม่บางคนเขากลัวนะแต่ยายไม่กลัว หายเถอะเป็นอะไรฉันจะได้รีบรักษาเพราะฉันมีบอกในใจไว้ตัวเองไว้ตลอดว่าฉันมีพระเจ้าฉันจะต้องรอดใครเป็นแล้วตายช่างเขาแต่ฉันจะต้องรอด แล้วทีนี้ในขณะที่คุณหมอ นั้นก็ยังบังคับยายว่า จากผมตรวจมาผมก็เจอวัณโรคนั่นแหละ ทีนี้บังคับให้ยายกินยาเกือบ3 เดือน ทีนี้ก็มีผลพอยายเลี้ยงลูกเจ้าปรีชา
ให้ซีไนกินด้วย
ทีนี้ซีนายก็จะต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยเด็กก็ต้องกิน ทีนี้ในขณะที่หมอวินิจฉัยผิดน่ะโรคของเราน่ะเราเป็นโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง แล้วบังคับให้เรากินในโรคที่เราไม่ได้เป็นแล้วโรคที่เราเป็นมันไปถึงไหนแล้วทีนี้เรามีหลักฐานเยอะแยะ พอวินิจฉัยว่าเราเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองปุ๊บ เราต้องแอดมิทโรงพยาบาลแล้วหมอสั่งแอดมิทเลย ทีนี้ทำการรักษาก็จะมีระดับรองผอ.ระดับ หมอเก่งๆทุกหลายๆคนทยอยเข้าห้องมาทีละคนทีละคน มาขอร้องว่าอย่าฟ้องหมออย่าฟ้องโรงพยาบาลอย่าฟ้องโน่นอย่าฟ้องนี่หรือค่ะมาขอเราเราก็บอกว่าคุณคิดเอาเองก็แล้วกันถ้าชีวิตของคุณเจอแบบฉันเนี่ย ให้ฉันกินแบบนี้แล้วคุณจะไม่รับผิดชอบได้ยังไง แล้วโรคที่เราเป็นมันไปถึงไหนแล้วแฟนก็ ตาก็พูดบอกว่า เอาอย่างนี้แล้วกัน คุณต้องรับผิดชอบทางโรงพยาบาลต้องรับผิดชอบ ให้หายก็แล้วกันให้หายป่วยก็แล้วกัน แต่อย่างอื่นจะไม่ติดใจอะไรเลย แต่อาการของยายมันหนัก หนักมากการทรุดตั้งแต่ให้ยาวัณโรคน่ะ น้ำหนักยายจาก58เหลือ43 กิโล แล้วเนื้อหนังของยายเนี่ยเหี่ยวนั่นไปหมดสุร่างกายเนี่ยดูไม่ได้เลยจนยายมองเห็นว่าสภาพของตัวเองเนี่ย ถ้าอยู่ถึงอายุ90 ปีน่ะเราเห็นร่างกายของเราแล้วไปหมดเลยไป
Amen.
ทุกสิ่งทุกอย่างแต่ใจเราสู้ใครๆที่มาเยี่ยมยายเนี่ยใครๆเขามองเห็นเขาก็จะพูดว่า โอ๊ยพอออกจากบ้านไปไม่น่ารอด ไม่รอด จนกระทั่งพยาบาลที่อยู่กับคุณหมอน่ะ ก็สนิทกันออกมาบอกว่า ถ้าอยากจะกินอะไรก็กิน อยากจะเที่ยวที่ไหนก็เที่ยว บอกจนขนาดนั้นน่ะแล้วเพื่อนที่มาเยี่ยมมาหาน่ะมาถามกระซิบอ่ะเธอทำพินัยกรรมหรือยัง ขนาดนั้นเลยนะ แล้ว
Amen.
ถ้าเราสติถ้าเราไม่มีพระเจ้าน่ะเราหลอนไปหมดแล้วน่ะ แต่เราอยู่ได้เราบอกว่าเราบอกตัวเองว่าฉันต้องอยู่ให้ได้ฉันไม่เป็นไรฉันต้องรอดใครเป็นยังไงก็ช่างฉันต้องรอดแม้กระทั่งป่วยจนกระทั่งฉันเดินไม่ได้นั่งคลานเข้าห้องน้ำก็ไม่เป็นไร แต่ต้องยืนให้ได้พระเจ้าต้องให้ลูกยืนให้ได้เพื่อลูกจะได้อยู่ต่อ อธิษฐานไว้ตลอดตลอดทีนี้การให้เคมีบำบัด การที่แทงเข็ม ถุงโอ้โหเป็น10 ถุงเลยกว่าจะใช้เวลา8 ชั่วโมง ให้มันรวมอยู่ที่เดียวกันในขณะที่แทงเข็มเนี่ยอธิษฐานตลอดเลย เรียกพระเจ้าเรียกพระเยซูเรียกหมดรักษาลูกรักษาลูกนะลูกจะต้องอยู่ให้ได้ ทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งทั้งที่คุณหมอทุกๆท่านมองเห็นว่าในเคสที่รักษาพร้อมกัน11 คน มองว่ายายเนี่ยจะต้องไม่รอด แต่หมอไม่พูดโดยจรรยาบรรณหมอไม่พูด หมอก็ได้ แต่มองว่าไม่รอดยังไงก็ไม่รอดคนนี้ไปก่อนภูมิต้านทานเม็ดเลือดขาวก็ไม่ถึงเกณฑ์คนอื่นเขาถึงเกณฑ์กันหมดของเราไม่ถึงเกณฑ์ แต่คุณหมอเขา ก็ถามเราว่า จะสู้ไหมเคมีบำบัดนี่มันแรงนะ แล้วบอกสู้ สู้ตามกระบวนการของคุณหมอทำไปเลยสู้ คุณหมอบอกว่ากลัวเราจะไปตั้งแต่เข็มแรก ในนี้ยายก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไรเข็มหนึ่งรอดได้เข็มสองไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่เป็นไรตามกระบวนการของคุณหมอไปเลยแล้วก็ที่คุณหมอก็รักษารักษาไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่พอที่สุดถึงที่สุดจริงๆคุณหมอนัดให้มาดูผลเลือดอีกคือทุกครั้งทุกครั้งจะต้องเขารักษานี่จะต้องมีผลเลือดผลอะไรไปยืนยันทุกครั้งแต่เม็ดเลือดขาวของเรามันต่ำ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 ตลอดและในบางครั้งเนี่ยความดันโลหิตของเราก็ค่อนข้างจะต่ำกว่าเกณฑ์ด้วย แต่เราบอกรับรับ รับ สู้มาสู้มา จนรักษาจนถึงที่สุดคุณหมอว่า ก็จับมือ เขาถามหน่อยเถอะว่ามีอะไรดี เราก็บอกว่าทำไมเหรอคุณหมอ คุณหมอบอกว่า จากการให้เคมีบำบัดของคนที่ภูมิต้านทานเม็ดเลือดขาวเนี่ยไม่ได้เลย ความดันก็ค่อนข้างจะตก รอดมาได้ยังไง
เอเมน
ยายก็บอกว่ายายมีพระเจ้า ยายก็อธิษฐานตลอด ยายกลับไปบ้านยายก็อธิษฐานตลอด แล้วรู้ไหมที่ในกลุ่มเดียวกันที่คุณหมอรักษาน่ะ เขาไปหมดแล้วนะ เขาไปหมดแล้วนะ เหลือเราคนเดียว
เอเมน
เหลือเราคนเดียวแล้วคุณ ใช่ใช่ เหลือเราคนเดียวรอดมาได้ยังไง แต่ทีนี้พอการรักษาเสร็จอะไรเสร็จหมด รักษาเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีผลของคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงก็จะ เพราะมะเร็งต่อมน้ำเหลืองมันแรงมาก แรงมากจากของยายเป็นเนี่ยของคนอื่นคุณหมอยังกำหนดว่า6 เดือน เท่านู้นเดือนเท่านี้เดือน ของยายหมอกำหนดว่า หมอพูดคล้ายๆแบบว่า พร้อมที่จะไปตลอดเวลา พร้อมที่จะไปตลอดเวลา พูดคำนี้แล้วทีนี้พอหลังจากนั้นอาการของคนที่อ่อนร่างกายเม็ดเลือดขาวไม่เพียงพอ เม็ดน้ำเหลืองมันจะกระจาย ไม่รู้จะจุดไหนจุดไหน ของยายกระจายมาตรงจุดไทรอยด์ ไทรอยด์เนี่ยก้อนเท่านี้เนี่ยพอดีเพื่อนเอานี้มาฝากยายจะให้ดู แล้วมันมีเนี่ย ก้อนเท่านี้เลย
อาเมน
อยู่ตรงคอด้านเนี้ยตรงคอเนี้ย
อ่า
แล้วเวลายายขึ้นมาเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนลงทีนี้ยายถามคุณหมอว่า คุณหมอ จะทำยังไง คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวต้องเจาะไปตรวจดูว่าเป็นเนื้อร้ายหรือเป็นเนื้อดี ถ้าเป็นเนื้อร้ายหมอก็จะต้องเอาออกเดี๋ยวนั้น แต่ถ้าเป็นเนื้อดีก็ไม่ต้องไปสนใจมันหรอก แต่ว่าจะอาจจะรำคาญหน่อยมันจะไม่สวยคุณหมอพูดอย่างนี้ ยายก็เลยบอกว่าโอ๊ย ยายก็เชิงคิดหนัก เอาออกเถอะบอกคุณหมอออกเถอะซึ่งมันจะยังไงก็อยากให้เอาออกถ้ามันไม่ใช่เนื้อร้ายพอเจาะแล้วไม่ใช่เนื้อร้ายคุณหมอบอกว่ามันจะเจ็บตัวเปล่าๆเพราะว่า มันไม่ใช่เนื้อร้ายก็ให้มันอยู่ไปเถอะอะไรที่มันอยู่ในร่างกายของเราที่มันเกิดมาแล้วเนี่ย มันก็ยากที่มันจะออกไปง่ายๆแล้วก็ คุณหมอบอกว่าคุณหมอนัดสัก1 ปีแล้วค่อยมาดูแล้วกันถ้าใจผู้ป่วยอยากจะเอาออก คุณหมอก็จะเอาออกให้ขอเวลา1 ปีนะค่อยมาดู ทีนี้ พ่อเส้งยายเรียกพ่อเส้งอาจารย์ปรีชา ยาย ตื่นเช้ามายาย สั่งออกเลยสั่งออกเลยสั่งออกทุกวันสั่งออกทุกวันสั่งในนามพระเยซูสั่งออกทุกวันทุกวัน ยายก็บ้านในห้องน้ำบ้านยายก็เป็นกระจกเข้าไปก็เห็น ห้องล่างก็มีกระจกล้อมรอบยายก็ให้จับตรงนี้แล้วก็สั่งออกเลยยายก็ทำตามจนตอนหลังยายก็เลยลืมสั่งทุกวันทุกวันเลยไม่ได้ไปสนใจมองที่กระจกอย่าเอาจิตไปจับบอกอย่าเอาจิตไปจับ ไปมาได้แค่4 เดือน ยายก็เลย อยู่ๆหายไปหมด
เอเมน
หมดเกลี้ยงเลยจากก้อนอย่างเงี้ย
เอเมน
ก้อนเงี้ยเลื่อนขึ้นแล้วลงหายไปหมดที่ยายไปหาคุณหมอ บอกว่าหมอถามว่าอ่ะวันนี้มีอาการไงอ่ะมาหาหมอ ก็มีอาการไงก็อยากจะให้คุณหมอมาดูพอบอกมาแถวนี้ก็เลยมาก่อนกำหนดหน่อยก็เลยบอกเงี้ย คุณหมอก็เปิดดูในคอมเปิดดูเดี๋ยวมาคุณหมอดูขอดูคอหน่อยคุณหมอเงี้ยก็ยังไม่ถึงเวลาใช่ไหมคะบอกคุณหมอขอดูเราก็ให้ดูคุณหมอ ฮะ ไปไหนอ้าวเนี่ยกี่เซนกี่เซนคุณหมอวัดไปหมดนะเจ้าเนาะอ้าวหายอ้าวอ้าวอ้าวหมอก็เลยอ้าวอ้าวอ้าวพูดอะไรมาแล้วก็บอกว่าคุณหมอบอกวันแต่วันที่หมอสั่งว่าอีก1 ปีค่อยมาพบคุณหมอน่ะ แต่วันนั้นน่ะยายก็บอกคุณหมอว่า ไม่เป็นไรคุณหมอหนูก็จะลองอธิษฐานดูอธิษฐานจะขอไฟพระวิญญาณของพระเยซูของพระเจ้านี่แหละขอ อธิษฐานหนูคิดว่าคงจะช่วยหนูได้บ้าง พอให้คุณหมอดูเสร็จคุณ หมอก็แล้วก็บอกเริ่มนี่ไงก็ลองอธิษฐานแล้วก็เอามาให้คุณหมอดูไงว่าผลเป็นยังไงคุณหมอบอก หมอก็ ค้างอยู่งั้นแหละแล้วก็จับมือแล้วก็เลยคุณหมอบอกไม่มียาอะไรแล้วดีมากๆเลยโอ้โหหมอก็เลยจับมืออยู่จับมืออยู่แล้วก็บอกว่าหายแล้วหายแล้วเราก็ดีใจไม่เห็นต้องถึงปีเลย
เอเมน ขอบคุณพระเจ้าขอบ